จงสกัดกั้นการวางระเบิดของศัตรู
전방 수류탄! 전방 수류탄! 적 발견! 전방 수류탄! 전방 수류탄!
Enemy down.
전방 수류탄! 전방 수류탄! 전방 수류탄! 적 매복 발견! 전방 수류탄!
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
전방 수류탄! 전방 수류탄! 전방 수류탄! 전방 수류탄!
กระโดดดีเอส
อะไรนะ
전방 수류탄!
เดี๋ยวอัดคลิปเลยเหรอ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไปน็อตบุกมันนะมันนะ
전방 수류탄! 전방 수류탄! 전방 수류탄!
Enemy down.
Multi-kill.
เอาเรื่องว่ะ
적 매복 발견.
ชัยชนะ
전방 수류탄! 전방 수류탄!
Man down. Man down.
전방 수류탄!
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว ทีมของคุณพ่ายแพ้
전방 수류탄! 전방 수류탄!
Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
전방 수류탄! 전방 수류탄! 전방 수류탄! 전방 수류탄!
Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้ คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
전방 수류탄! 전방 수류탄!
Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
전방 수류탄! 전방 수류탄!
Enemy down.
전방 수류탄! 전방 수류탄! 전방 수류탄!
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
알았다. 전방 수류탄!
Enemy down.
전방 수류탄!
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
전방 수류탄!
Man down. Man down.
고맙다. 고맙다. 고맙다.
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
전방 수류탄!
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
전방 수류탄! 전방 수류탄!
Man down. Man down.
고맙다. 적 매복 발견. 적 매복 발견.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
전방 수류탄! 전방 수류탄! 전방 수류탄!
Enemy down.
전방 수류탄! 전방 수류탄! 전방 수류탄!
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
전방 수류탄! 전방 수류탄!
Enemy down.
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
수류탄! 전방 수류탄! 전방 수류탄! 전방 수류탄!
Enemy down.
적 발견!
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Affirmative.
전방 수류탄! 전방 수류탄! 전방 수류탄!
Man down. Man down. Affirmative.
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจล้มเหลว
전방 수류탄! 전방 수류탄!
Enemy down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
전방 수류탄! 전방 수류탄!
Enemy down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
전방 수류탄! 전방 수류탄! 전방 수류탄!
Enemy down.
전방 수류탄!
ทีมของ